ได้ล่ะ สำหรับผู้ใดที่พบกับปัญหาแมงวันหลายนะครับ ต่อไปนี้เราสิมาเสนอเรื่อง การเฮ็ดที่ดักแมงวัน อันนี้บ่แม่นนะครับ ขวดนี้บ่แม่นวัสดุ แต่ว่า3ขวดนี้แม่น ขั้นตอนแรก เราต้องเอาขวดนี้เนาะมาตัด ตัดให้เป็นจั่งซี้ก่อน ตัดให้เป็นกลวยจั่งซี้นะครับ กลวยเด้ฟังดีๆ อันนี้ขวดน้อยเอามาเจาะรูตรงนี้ ขวดใหญ่ก็เจาะคือกันปั๊บ เอาถือกล้องไว้ ห้ามถ่ายคนเด้ออายคน <laughs> เฮาก็สิเอา
ขวดน้อยมาประกอบขวดใหญ่นะครับ
ครับ เอาตัวกลวยนี้มาใส่นี่ก่อน
ใส่ขวดน้อยก่อน
ใส่เข้าไป
ยัดเข้าไปให้มันแน่นๆนะ
โอเค และตัวนี้ซุปเข้านี้นะครับ
เฮ้ก็ มาซุบใส่ขวดใหญ่
ปั๊บ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ แต่ว่าขั้นตอนแรกเขาต้องหา เหงื่อมันก่อน ใช้หลายนม
หาเหยื่อหาเหยื่อหาเหยื่อ
เอาเหงื่อมา <laughs> ขี้บ่ ไม่ขี้เหงื่อมันต้องเป็น
<laughs>
เอามาเอาอยู่ในขวดเก่ามา
ไอ้พวก
เอาสิ ผมเฮ็ดออกมาเรื่องมันข้าวสินะครับ
เอาเหยื่ออย่างใส่ก็ได้ครับ
แต่ว่าเขาจะไปเบิ่งตัวอย่างที่มันเฮ็ดสำเร็จแล้วบัดทีนี้ ว่ามันสิได้ผลดีขนาดใด นะครับเราต้องเอาเหยื่อมาวางไว้ข้างในขวดน้อย
ในห้องมันเขียวเหรอ
แมงวันมันก็จะมาเข้าข้างล่าง ขึ้นมาสู่ขวด แล้วมันสิหาทางออกบ่พ้อเด้ครับ มันสิมาอยู่หม้องนี้บัดทีนี้
แล้วบอกว่าผู้ใด แล้วบอกผู้ใดน่ะ
บ่ไอ้ที่จับนี่บ่แม่นว่าสิเอามาขัวกินนะครับ เพราะว่ามันหลายโพดนะรบกวน ครับบ่กินขัวแมงวัน นี่แหละครับ เป็นการเสร็จสมบูรณ์